แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สุดฮาพี่เป้าสายัณห์บ้านเวียงทอง ลืมเคราต้องใช้เขม่าท่อรถมาแทน พี่เป้าสายัณห์โผล่ประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ลืมอุปกรณ์แต่งหน้าต้องแก้ไขเฉพาะหน้าสุดฮา งานนี้สนุกสนานทั้งตำบล ส่วนนักร้องประกวดตัวแทน สิบสอง หมู่บ้าน รับเงินติดมาลัยจากกองเชียร์ชนิดต้องหาถุงใส่เงินขนกลับบ้าน เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณลานอเนกประสงค์สะพานขัวสลิง บ้านทองเกต หมู่ที่ สอง ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ทางอบต.เวียงทองร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเวียงทอง และกลุ่มผู้ประกอบการสินค้าชุมชน ได้จัดกิจกรรม กาดขัวสลิงครั้งที่ สาม โดยงานนี้มีการจำหน่ายสินค้าประเภทผลผลิตทางการเกษตร งานหัตถกรรมฝีมือพื้นบ้าน และอาหารพื้นเมือง มีการแข่งขันทำอาหารพื้นบ้าน ยำไก่เมือง โดยมีตัวแทนจาก สิบสอง หมู่บ้านของตำบลเวียงทอง ร่วมแสดงฝีมืออาหารสุดเด็ด เพื่อคัดเลือกสุดยอดอาหารยำไก่เมืองตำบลเวียงทองที่เป็นไฮไลท์ภายในงานก็คือมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ดาวรุ่งเสียงทอง ขัวสลิงเวียงทอง มีนักร้องตัวแทนจาก สิบสอง หมู่บ้านร่วมประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง มีกองเชียร์มอบมาลัยน้ำใจอย่างท่วมท้น รับเงินรางวัลแบบต้องหาถุงมาใส่ขนเงินรางวัลกลับบ้าน ที่สุดฮาเมื่อครูโจ้ นายขันชัยเวียงนาค อายุ สามสิบแปด ปี เจ้าของตลาดนัดโคกระบือตำบลเวียงทอง ที่เป็นตัวแทนหมู่ที่ สาม บ้านทองเกต แต่งตัวเป็นพี่เป้าสายัณห์สัญญา มาร่วมประกวดร้องเพลงเพื่อให้ความบันเทิง สร้างความสนุกหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่อนคลาย แต่ดันลืมอุปกรณ์เสริมบุคลิกสายัณห์สัญญา ที่มีเคราแพะเป็นเอกลักษณ์ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างหวุดหวิด สร้างเสียงฮาสุดๆหลังเวทีส่วนผลการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ชนะเลิศคือนายทวีเชิดชู นักร้องตัวแทนบ้านเวียงทองใหม่หมู่ที่ เก้า รองชนะเลิศนายเสถียรอินตาสุข นักร้องหมู่ที่ เจ็ด และรางวัลนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนตำบลเวียงทองได้แก่ นายอุกฤษเวียงนาค จากหมู่ที่ สิบสอง ตำบลเวียงทอง ด้วยกิจกรรมในวันนี้มีชาวตำบลเวียงทองและใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรม งานกัดขัวสลิง ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ สาม ในวันนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
เป็นไง ใจ นี่ชนะคณะกรรมการห้าท่าน นำโดย อย่างปรบมือดังๆคณะกรรมการห้าท่านครับนะครับเนาะในนามตองก็ขอ <laughs> ท่านนายอำเภอบอกว่าลิ้นผมนี่เป็นลิ้นกลางนะครับ <laughs> เพื่อกลับมาถึงหมู่สองแล้วนะครับ เปิ้นว่าคณะกรรมการ นายกซุปตาเปิ้นจิ้มอยู่ <laughs> เปิ้นเป็นคนมักเพชรนะครับนะ <laughs> เปิ้นเป็นคนมักเพชร <laughs> นะครับเออ นะครับชาวเวียงตองนะครับสุขภาพจิตดีนะครับ ท่านนายกอบตเวียงตองก็มาให้กำลังใจนะครับพร้อมคณะ ยกมือไปด้วยไปที่ร้องเพลงได้กันร้องไปนะครับ เอามวนอกมวนใจนะครับที่ผู้นำเขาได้พระธรรมศิวัตรเป็น นายมาสูงไม่
ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตา ไหลริน นะเจ้าสนับสนุนโดยท่านผู้ใหญ่วิภาดาเวียงนาคเจ้าผลงานเพลงทบสอง ลูกอีสานเปิ่นก็คงจะเป็น ตอนนี้ประจำการอยู่กับเจ้า
อ่า บอครับ
อ๋อ
พาให้ว้าเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแม้นบนจะได้ไกลก็บอกคือ บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจร ตอนนี้ลมดึกโชยมา วิววีคงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตะเวนเสียจนดึกดื่นเดือนหนาวดาวตก อีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนาแต่ว่าเราก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร โปรดพี่น้องให้ จะมันโทรมาหา เสียงโห่ละเฮของแม่แววมาหัวใจควรว่าคิดฮอดบ้านดี ขอบคุณครับ
เจ้ามาแล้วนะเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้ารับรางวัลจาก
ขอบคุณนะครับ
รางวัลรางวัลจากท่าน
ครับขอบคุณ
นายกเสรีตัวนะเจ้า รวมถึงผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านทุกท่านนะเจ้า และสมาชิก จากหมู่ที่เก้าและทุกหมู่นะเจ้าทบสองลูกอีสานนะเจ้า ตอนนี้คณะกรรมการมาเกินตังแค่คนที่เจ็ดนะเจ้าคณะนักนะเจ้า อ่าเจ้า
โอ้ขอบคุณหลายครับ
เจ้า มาดูนี่ ท่านท้องถิ่นอำเภอนะเจ้ารวมถึงปลัดอาวุโสนะเจ้าคณะนี้เมาน้ำย้ำไก่คณะนัก เจ้าประธานกรรมการก็คือท่านอาจารย์พงศักดิ์แก้วธรรมนุกูลเจ้าต้องขอบคุณสำหรับท่านปลัดอาวุโสนะเจ้าปลัดใหญ่นะเจ้าก็คือปลัดเรนูเชียงธรรมรวมถึงท้องถิ่นอำเภอนะเจ้าคุณสมพิษพิจารณาและคุณ ระวีวรรณยินานานะเจ้าผู้เชี่ยวชาญในด้านการ
ครับอีสานเราเลย
เออแต่ว่าพิธีกรจะได้อยู่นี่ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นี่
ครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนี้พิธีกรจะได้ก็ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นี่ เออหารสามแล้วมาเดี๋ยวนี้อ๋อท่านสบตนะเจ้า ธีรพลอัธกุลนะเจ้ามอบรางวัลสำหรับ นักร้องประกวด อิ้วม่วนกับเจ้า เจ้าอันนี้ต้องขอบคุณสำหรับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตองนะเจ้าขอเสียงปรบมือสำหรับท่านนายกเสรีเจ้า
ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สา ริกา
สายันครับ
คืนนี้ มีอะไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืน
สวัสดีครับ สายัณห์สัญญาจะขึ้นร้องเพลงแล้วครับ
ใส่ข้าง สังสาร
ครับ
น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกา เวลานี้ไร
เออย่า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 เลย
น้ำน้ำน้ำอะไรก็
ใส่จอนเนี่ย
เอาเลยนะ หนวดไม่มีครับตอนนี้หนวดไม่มีครับ เรา เราต้องหาหนวดก่อนครับสายัณห์สัญญาต้องหาหนวดครับ อ๋อผมเจอแล้วครับผมเจอหนวดแล้วครับ อันนี้ดีครับดีสุดยอดเลยติดนาน สายันจำเป็น อันนี้เราติดติดนานครับอยู่นานครับสายันสัญญา
เออเอาเลย
อันนี้ติดนานครับ สายัณห์จำเป็นครับ สวัสดีครับ
จากหมู่ที่เจ็ดนะเจ้า บ่ธรรมดานะเจ้า ขอเสียงปรบมือนะเจ้า โอ้ ได้ เจ้าผู้เข้าประกวดลำดับที่สี่นะเจ้าเป็นตัวแทนจากกลุ่มเก้าเจ้านายทวีเชิดชูรอบนี้จะมาในผลงานเพลงหนุ่มนานครพนมของคุณพร
โอ้เหมือนขนาดนักเลย
น่ารักเพียเจ้า
วันนี้ครับยังไงครับคุณครูที่ที่มาเล่นบทสายัณห์ในงานประกวด ลูกทุ่งขัวสลิงวันนี้นะครับ
อ่าก็อยากให้คนดู ที่มาเที่ยวนะครับ สนุกสนานนะครับ ปกติผมเองก็ ชอบใน การร้องรำทำเพลงนะครับอ่าบันเทิงนะครับ ชอบบันเทิงชอบให้เด็กๆสนุกสนานที่โรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยากอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้
อืม
ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดนะครับ เห็นแล้วก็อยากจะให้มาเที่ยวที่ อากาศโขสลิงของตำบลเวียงทองครับ วันนี้ครับ
วันวันนี้ลืมไอ้
วันนี้ก็ทำวันนี้ลืมปกติผมจะมีอุปกรณ์ของผมที่แต่งหน้านะครับ วันนี้ผมลืมมาต้องต้องก็ต้องจำเป็นนะครับ ผมก็เลยคิดออกว่าท่อรถ
ถ้อยเสียรถนะ
อ่าท่อรถท่อรถท่อไอเสียรถยนต์นะครับ มันเป็นท่อ
อืม
ส่วนมากนี่ถ้าจะติดนานนี่ก็จะเป็นรถอ่าดีเซลนะครับดีเซล
เออ
จะติดนานครับพรุ่งนี้ก็คงไม่ออกครับคงจะติดอยู่นี่อีกนานครับ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
ฝากให้มาเที่ยวกาดขอสลิงที่ตำบลเวียงทองครับ
แล้วครูครูจะมาแสดงอีกหรือเปล่าครับ
อ่าก็หากหากว่ามีต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างพื้นที่มาเที่ยวก็ พร้อมพร้อมเต็มที่ครับ ที่จะทำให้มีความสนุกสนานครับ
วันนี้พี่เป้าเวียงทองนี่จะมาในผลงานเพลงอะไรครับ
อ่าไก่จ๋าครับ ไก่จ๋าแล้วก็ขออยู่ด้วยคนนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้บนเวทีครับ
ไทยผิวสวยเป็นสง่าป่ากันดารรู้ลำดวงใจที่เป็นสีสองทำเด็กร้องเพลงชาติแห่งชาติชาติเป็นแสงเทียนส่องป่ามาชาตินานอุดมการณ์ของครูผู้อารี เรียนสุประการเลยนะ เป็นครูใหญ่ครูน้อยพันรู้สิทธิ์สอนจะเด็ดจากพระคุณลันปสีเงินเดือนพ่อยาใส่ได้ เด็กน้อยครูผู้เมตตา
พระยาวันนี้ ช่วยติดตามผลงานเพลงของสายัณห์ สัญญาด้วยนะครับ พรุ่งนี้สายัณห์ สัญญาทำงานผลการ ทำการแสดงที่ โรงหนังเฉลิมศิลป์ดราม่านะครับ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดที่สุไหงโกลก สิบแปดเชียงใหม่ สิบเก้าจันทบุรี ยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสายัณห์นอนยาวเลยครับเพราะมันมีงานนะครับ สายัณห์สัญญาสักสิบผลงานเพลงนะครับ ก่อนจะฟังเพลง ขออยู่ด้วยคนนะครับ ฟังได้เลยครับผลงานเพลงที่แปดนะครับสิบเพลง คนงามที่ตามพอตอมน้องเจ้า นางเงาที่ตอมต้องพองไพ เดินตามเจ้าทำมันยิ้มให้ หัวใจมันยังคงมีชีวิตเชื่อตากลมเจ้าคงดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือ แก้มแดงเหมือนดังน้องแพ้น้องพื้น บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด พรุ่งนี้คืนนะ โอ้นวลน้ำ พระจางเจ้า อยากเป็นแฟนนงยาวได้หรือไม่จะส่งน้องเป็น ก็กลัวจะโดนไล่ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาพระวาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา โอ้นวลน้อง พระจางตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่จะส่งเขาดีเกินพี่ มีสุขเลี้ยงนงได้ ชายเอ๋ยใจขอพายตรง
ต้องกลัวน้อยหน้า พ่อจะส่งเสียให้เจ้าได้รับการศึก
เจ้า
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะที่จนไต ต่ำถูกประนามยามดินว่าศักดิ์ศรีเพียง เดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่มิกล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงสุดดอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อง ตา เลือกจากดินาเถิดน้องเจ้า เพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหลริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตี ดินวันนึกถึงถิ่นเจียมตน ขอบคุณครับ
เจ้าข้าด้วยเพียงดินนะเจ้าคุณอเนกนะเจ้าตัวแทนจากหมู่ที่สิบนะเจ้าท่านผู้ใหญ่ปันนีเกินเพชรและ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สอบตสายันเกินเพชรส่งเข้าประกวดรวมถึงผู้นำหมู่บ้านและ ชาวบ้านหมู่สิบ
รอบแรกแรกไล่รอบสองไปสาวเหรออ่ะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ปี
ใต้ใต้ใต้
เป็น โอ้ใต้เจ้าค่ะ อิ้วนะเจ้า อาขอใต้หน่อยนะเจ้า
ใต้ใต้
โอ้ ตาย ปะโถ สาธุ โอ้ โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเอาใส่ท่านไหนใส่ท่านกี่เป็นอย่างมาเป็นพยานเนอะ
เราบอกเราเพื่อนเราเพื่อนได้ลองกันนะ
เอาเป็นรอบๆไปก่อนเลย เจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าตัวแทนจากบูดิซิตนะเจ้า คุณอเนกนะเจ้าผาทอง ข้าด้อยเพียงดินนะเจ้า รุ่นนี้ที่ไทยไทยบ่ต้องบ่ต้องได้แนะนำน้องเลยล่ะ อ๋อน้องเลยหามาเจ้าเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้านางวิไลวันขันเพชรเจ้าตัวแทนจากหมู่ที่สองผู้ใหญ่มากันส่งเข้าประกวดเจ้าหน้าคุ้นๆเนาะ เทใจ ฮักน้องตรงให้ทวนอีกที ผู้หญิงคนนี้ บ่แม่นคนดีปานใด ผ่านร้อนผ่านหนาวบ่แม่นผ้าขาวผุดพองย้อมใย มีจุด
โอ้ไออย่างต้องไปพูดจะโต๊ะก่อน
เจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านะขอบคุณเจ้าน่าจะหลายเจ้า
อ่าเจ้าตัวแทนจากหมู่ที่สองนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
ตัวแทนธกสด้วยนะจ๊ะ
เจ้า เจ้าโอ้ผู้ช่วยผู้อ่านทกสก็มาขอบคุณเจ้านักเจ้า
เจ้าเคียงคู่รู้ค่าประชาชนนะเจ้าธกสโดยเฉพาะสาขาเวียงตองนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้าโอ้
ได้ทุกอย่างนะเจ้านิติกรรมการเงิน
เอาไต่มือกันนี้ตายแล้วเอาไต่มือกัน โอ้ตายแล้วไม่กล้าตัวเอง
เจ้า
ขอบคุณเจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า อันก็ไปซื้อริบบิ้นตอนนี้นะเจ้าร้านเบา
ขอบคุณเจ้า จ้า